สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พบกับผมสมชายนะครับจากช่องรีวิวที่ดินขอนแก่น runnproperty นะครับ พาคุณผู้ชมมาดูที่ดินนะฮะ ตรงนี้ที่เรายืนอยู่นี่เรียกว่าบ้านโนนชัยนะครับตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับคุณผู้ชม ที่ดินที่จะพาชมวันนี้นะครับเนื้อที่ สามร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่ง ตารางวานะครับ ติดถนนสองด้านครับ ถนนด้านด้านหลังผมนี่นะฮะก็คือ อ่าเป็นซอยนะฮะซอยลาดคะนึงสิบนะครับคุณผู้ชมที่ดินที่จะดูวันนี้ก็คือแปลงนี้นะครับที่ปลูก เนี่ยนะฮะติดถนน ตรงนี้เป็นสี่แยกนะครับ เป็นสี่แยก ตรงเข้าไปตรงนู้นนะครับก็จะเป็น มหาลัยสงฆ์นะครับมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับไม่ไกลนะ ถัดออกไปเดี๋ยวพาดูหน้าแปลงก่อนครับ นี่นะครับ แปลงที่จะพาดูวันนี้นะครับ ติดถนนกว้างมากครับคุณผู้ชม เป็นถนนตัดสองด้านนะครับถนนเส้นนี้ลาดคะนึงสิบนะครับ ถนนเส้นนี้ เป็นซอยลาดคะนึงสิบแปดนะครับ ถนนกว้างมากครับ หน้าแปลงตรงนี้นะครับคุณผู้ชมจากตรงนี้ยาวไปนู่นนะฮะ นู่นประมาณสี่สิบเก้าเมตรนะครับ แล้วก็ ส่วนที่ติดกับลาดคะนึงสิบตรงนี้นะฮะจากนี้นะครับจากตรงนี้นะครับยาวไปนู่นไปถึงต้นไม้ตรงนู้น ฮะนู่น ประมาณสี่สิบเมตรครับคุณผู้ชมลักษณะรูปร่างแปลงนะครับแต่ละด้านไม่เท่ากันนะครับด้านท้ายแปลงจากฝั่งนู้นยาวไปนู่นก็ประมาณยี่สิบแปดเมตรนะครับถนนกว้างครับสองด้านมีไฟฟ้าประปามีถนนคอนกรีตนะครับมีรางระบายน้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะสวยครับคุณผู้ชมที่ดินนี่สูงเสมอกับถนนเลยครับด้านที่ติดกับกำแพงเพื่อนบ้านนะครับยาวลึกเข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงนู้นนะฮะ ประมาณสี่สิบแปดเมตรครับ ถนนเส้นนี้วิ่งออกไป ตลาดบ้านโนนชัยนะครับคุณผู้ชมตรงไป ห่างตลาดบ้านโนนชัยประมาณสักหนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรเองครับข้างๆก็จะมีโกดัง นะครับมีโกดังมีห้างร้านนะครับ ตรงไปด้านนู้นก็จะเป็น ค่ายศรีพัชรินนะครับ สวยครับตรงนี้มีจุดเด่นหลายอย่างนะครับสามารถขึ้นเป็นหอพักอพาร์ตเมนต์ได้เพราะว่าอยู่ติด
ตรงนี้จะอยู่ติดกับโรงเรียนอาชีวะถึงสองแห่งนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ปากซอยก็จะเป็นโรงเรียนโนนชัยนะครับออยู่ใกล้ตลาดนะครับ อยู่ใกล้ถนนกสิกรทุ่งสร้างนะครับออกไปในเมืองนะครับไปศูนย์ราชการนี่ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นเองครับใกล้ตลาดจอมพลด้วยครับ
เป็นโฉนดครุฑแดงใบเดียวนะครับ นะสามร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่ง ตารางวาครับคุณผู้ชม
สำหรับราคาขายนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับขายยกแปลงหกล้านเก้าแสนบาทนะครับ สนใจก็ติดต่อพูดคุยสักถามได้นะครับ กับ runnproperty ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง ครับ
หน้าแปลงนะครับ เดี๋ยวให้ดูทิศทางนะครับ หน้าแปลง ฝั่งที่ติดกับ ถนนนะฮะด้านด้านฝั่งนู้นจะเป็นทิศตะวันตกนะครับคุณผู้ชม นะ ฝั่งนี้จะหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ นี่นะครับ หันหน้าไปทางทิศใต้ใกล้ตลาดใกล้สวนสุขภาพบึงทุ่งสร้างนะครับห่างบึงทุ่งสร้างประมาณสักหกร้อยเมตรครับคุณผู้ชมแล้วก็ห่างถนนกสิกรทุ่งสร้างประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ ห่างตลาดจอมพล หนึ่งจุดเจ็ด กิโลนะครับห่างศูนย์ราชการขอนแก่นประมาณ สองจุดสอง กิโลนะครับ จุดเด่นก็คือติดถนนสองด้านนะครับถนนกว้างมากนะฮะสามารถขึ้นตึกขึ้นอพาร์ตเมนต์ได้นะครับตรงนี้ อยู่ในเขตชุมชนครับคนอยู่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับคุณผู้ชม ตรงไปตรงนั้นก็เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับ เนี่ยนะฮะถนนกว้างมากเลยครับ ที่ดินเสมอถนนแล้วนะครับ ถมเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับมาเคลียร์พื้นที่มาถมเพิ่มอีกนิดหน่อยก็สามารถขึ้นตัวอาคารขึ้นตึกได้เลยนะครับ
สำหรับใครที่มีที่ดินนะครับ อยากจะให้ช่วยโปรโมทนะครับ ผ่าน YouTube นะครับ เพิ่มช่องทางเพิ่มโอกาสในการขายก็ติดต่อมาได้นะครับ นะฮะสามารถทำเป็นคลิปโปรโมทให้นะครับ คลิปสั้นประมาณ สอง นาทีนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายก็ ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับ นะฮะ ราคาคลิปละ สามร้อย บาทเท่านั้นเองครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันโอกาสหน้ามีแปลงใหม่สวยๆมาให้คุณผู้ชมดูอีกก็ รอติดตามด้วยนะครับ กับ runnproperty รีวิวที่ดีๆทั่วจังหวัดขอนแก่นและใกล้เคียง สวัสดีครับ
Run Property มาสิมาสิ ที่ดินตรงนี้ให้คุณได้ดี Run Property มาสิมาสิ มาดูให้เธอมาดูให้ดี